เพื่อนๆฝั่งตรงข้ามนะคะ เป็นอินทราโพลีคลินิกค่ะ ฝั่งนี้คืออินทราสแควร์นะคะ ประตูน้ำ มีขนมปังอบนะคะ อยู่เจ้าหนึ่งตรงคลินิกนะคะ เดี๋ยวรีบพาเพื่อนๆไปดูค่ะ
พอดีหนูก็ว่างๆ
อ๋อ ทำงานอยู่ข้างในนี้ใช่ไหมคะ
จริงช่วยทำฟันนะคะพี่แต่ห้องฟันเขาปิด
อ๋อ
ตั้งแต่โควิดมาหมอเขาก็ไม่ได้เข้ามา หนูก็เลยมา
เพื่อนๆลิฟต์อยู่
ก็เลยมาทำอันนี้
ก็เลยมีอาชีพเสริมเลยนะคะ เพื่อนๆลิฟต์อยู่หน้าอินทราคลินิกเวชกรรมนะคะ
ทำเอง
พาเพื่อนๆมาที่ร้านขนมปังอบกรอบค่ะ
ใช่ค่ะ
น่ากินมากนะคะ ยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
ใช้เนยแท้
ใช้เนยแท้ด้วย อันนี้เป็น เป็นอาชีพเสริม
ใช่ค่ะ
แต่พี่ว่าน่ากินมากเลยนะคะ ทำเป็นอาชีพ อาชีพหลักก็ได้นะ นี่อบอบใหม่ๆเลยใช่ไหมคะ
ใหม่เลยค่ะ
ก็มีหมูหยองนะคะ
มีพริกเผาหมูหยองเนยนมเนยงาเนยกระเทียม
พริกเผาหมูหยอง พริกเผาหมูหยองเนยนม เนยงา เนยกระเทียมค่ะ เชิญค่ะ เนยนม เนยนมก็น่ากินนะคะเพื่อนๆ ขายถุงละยี่สิบบาท ราชปรารภหกนะคะเพื่อนๆ อินทราสแควร์ค่ะ อยู่ตรงนี้เลย ตรงข้ามกับห้างอินทราสแควร์ประตูน้ำนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นราชปรารภหนึ่งค่ะ
ผ่านมาแวะชิมได้
อ่า ถ้าผ่านมาแวะชิมได้นะคะ อ่า ตรงป้ายรถเมล์ประตูน้ำค่ะเพื่อนๆ ฝั่งตรงข้ามอินทราสแควร์นะคะ ปากซอยราชปรารภหก
หรือจะแวะมาทำฟันก็ได้
อ่า แวะมาทำฟันก็ได้นะคะ ตรวจ
ไม่สบายมาปรึกษาคุณหมอก็ได้นะคะ
ตรวจรักษาทั่วไปได้ใช่ไหมคะ
มีหมอสองท่านค่ะ มีทันตกรรมกับเวชกรรมอยู่ด้วยกัน
อ่า นี่เบอร์โทรนะคะเพื่อนๆ ให้เบอร์โทรคลินิกก่อน <laughs> เบอร์โทรคลินิกนะคะ
ปรึกษาได้ค่ะ
ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า
ไม่สบายหรือปวดฟันปรึกษาได้
แล้วขายขนมปังอบนี่ขายทุกวันไหมคะ
หยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ
หยุดเสาร์อาทิตย์
เนี่ยเจ๊มาหยิบเอาเลย
โอ้ยหอมจังเลยอ่ะ
อันนี้พริกเผา
พริกเผานะคะ
พริกเผาหมูหยอง
พริกเผาหมูหยอง อบกันใหม่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ถุงนะคะ ขาย ต้องรอให้เย็นก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้องรอเย็นแล้วก็ค่อยแพ็ค ถ้าแพ็คเลยก็เป็นไอน้ำก็จะไม่
เป็นไอ้น้ำไม่กรอบ
แม่ค้าใส่แมสก็จะไม่เห็นหน้าแม่ค้าเนาะ
อ่าไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวนี้คนเราต้องสวยทะลุแมสกันแล้ว
ใช่ ถ้าอยากเจอก็แวะมาได้ เจอแม่ค้าก็แวะมาได้นะคะ
หอมมากเลย
กลิ่นมันจะหอม เพราะว่าเราอบใหม่
อบใหม่นะคะเพื่อนๆ อบใหม่ๆเลยหอมนะคะ ออกหอมแล้วก็กรอบ
ไม่ ส่วนมากลูกค้าที่ซื้อไปเขาก็จะบอกว่ามันจะหอม หอมกรอบบอกว่าซื้อมาจากที่อื่นมันจะมันเหม็นหืน <laughs> ก็สงสัยแบบว่าอบไว้นานนะคะพี่
อ๋อ มันเก่าอะนะคะ ถ้า ถ้านานมันก็จะไม่อร่อยค่ะพวกขนมอบ
เพราะว่า เพราะว่าจริงๆมันก็จะอยู่ได้มันอยู่ได้นานเนาะแต่ว่ากลิ่นมันก็เอาแบบมันจะหายไปอะไรประมาณนี้
อ่ากลิ่นมันจะจะหายไปนะคะ ไว้นานๆ
ถ้าอบอบใหม่มันก็จะหอม ไม่ส่วนมากไม่มันจะไม่มีค้างอะค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำเยอะมาก
ทำพอขายแต่ละวันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะขายแต่ละวัน ถ้าเหลือก็ สามถุงสี่ถุงอะไรประมาณเนี้ย ไม่เคยเหลือแบบว่ากอง <laughs> ซื้อค่ะ เพราะว่าอบ
อบแค่พอขายนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจสั่งก็โทรมาโทรมาสั่งก่อนได้นะคะล่วงหน้า
มีเบอร์ add ไลน์ได้
พี่รบกวนเบอร์โทรหน่อยค่ะ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ด
แปดเก้าหนึ่งหนึ่ง
แปดเก้าหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งค่ะ
ศูนย์แปดห้า หกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ดแปดเก้าหนึ่งหนึ่ง
แปดเก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ
ใช่
สั่งล่วงหน้าได้นะเพื่อนๆทำขนมปังอบกรอบนะคะ แล้วก็แพ็คใส่ถุงหรือว่าใส่กล่องเพื่อนๆ add ไลน์ได้นะคะ กบพิรมนะคะ เค โอ บี นะคะ พี ไอ อาร์ โอ เอ็ม ค่ะ แล้วก็
ตัวเล็ก
เบอร์โทรก็ add ไลน์ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
เบอร์โทร ศูนย์แปดห้า หกแปดเจ็ด
แปดเก้าหนึ่งหนึ่ง
แปดเก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ add ไลน์ได้นะคะ
สั่งได้
ขนมปังเนี่ยน้องเขาทำหน้าเองนะคะ ทำทำหน้าเองทั้งสี่หน้าเลยใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ตัวขนมปังนี่เราเราสั่งใช่ไหม
ใช่ค่ะในเขาเรียกปังกะโหลกจิ๋ว
อ๋อ ปังกะโหลกจิ๋วนะคะ
จิ๋วจิ๋วก็สั่งมา
เพื่อนๆอยู่ใกล้แอร์พอร์ตลิงก์นะคะ ราชปรารภนะคะ ตรงเนี้ย
ใช่ใช่เขาก็เดินมาเอาได้ บางคนไปเซ็นทรัลเวิลด์เขาก็แวะมา
เซ็นทรัลเวิลด์ก็ข้ามสะพานไปข้ามคลองไปก็ถึงแล้วนะคะ
ใช่ใช่
ตรงนี้ไม่ไกลกันนะคะ ประตูน้ำเซ็นทรัลเวิลด์ ออกไปอีกหน่อยก็อนุสาวรีย์ชัยแล้วนะคะ ไม่ไกลนะคะ ดินแดงอนุสาวรีย์ชัย
มีมาสั่งพักเบรกประชุมก็มีนะคะ
อ่าทำนะเพื่อนๆโทรมาสอบถามได้
ใช่ เป็นคน
จัดเบรกงานประชุมงานเลี้ยงอะไรพวกนี้นะคะ
เขาเอาไปพักเบรกอะค่ะ
อืม
ก็จะมีมาสั่ง หรือว่าสั่งไปวางร้านกาแฟอะไรประมาณนี้
น่ากินนะคะทำเองเป็น homemade
จะเอาไปอัพราคาได้ ก็เราขายแค่ยี่สิบเอง
เอ่อ อย่างถุงหนึ่งเนี่ยน้องเขาขาย ยี่สิบ ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเอาไปอัพกาแฟเอาไปตีแบรนด์ตัวเองก็แล้วแต่นะคะว่าจะ
ห้าสิบก็ขายได้
จะจะขายเท่าไหร่ ขาย ห้าสิบ ก็ได้อ่าเพิ่มปริมาณใส่ถุงกันใหญ่อันนี้นิดนึงหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วแต่เลย
ถ้าเป็นกล่องนี้พี่จะขายห้าสิบ
อ๋อเป็นกล่องนะคะใส่กล่องแบบนี้นะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ มันมันมันจะเท่ากับสอง สองฟองสองสองฟองครึ่ง
สองห่อนะคะ สองฟองครึ่งเลยเหรอคะ
ฟองครึ่งใช่ค่ะก็จะขายห้าสิบ
อืม ถ้าเป็นกล่อง
ถ้าเอาไปอัพเจ็ดสิบแปดสิบก็ได้นะ แล้วแต่ของ
อ่า แล้วแต่สถานที่ที่จะขายนะคะ
ใช่ใช่ ถ้าเกิดว่าในห้างแบบนี้เราก็จะอัพราคาได้
อ่า เป็นร้านกาแฟ
พี่ชิมได้นะคะ
เดี๋ยวไปชิมที่บ้าน <laughs> ตอนนี้ไม่กล้าถอดแมส
ชิมได้ค่ะ เดี๋ยวมีปัญหาไม่สบายก็โทรมาปรึกษาคุณหมอได้นะคะ
อ่านั่นนะคะ ขายเก่งนะคะ นี่ขายขายเก่งนะคะ ขายขนมด้วย แล้วก็ถ้าไม่สบายโทรมาปรึกษาคุณหมอได้นะคะ
ไม่สบายปวดหัวตัวร้อน หรือปวดฟัน
ปวดฟัน ปวดหัวตัวร้อนคือรักษาโรคทั่วไปค่ะ
คุณหมอ
ตรงนี้เป็นคลินิก
คุณหมอมีสองท่านค่ะ
อ่ะเบอร์โทรนี้ใช่ไหมคะเนี่ยที่โทรสอบถามนะคะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะศูนย์สองสองห้าสองเก้าหกสามเจ็ด คุณหมอเชี่ยวชัยกับคุณหมอยงยุทธ
เก่งมากนะคะ
ถ้าเป็นทันตกรรมก็จะเป็นคุณหมอยงยุทธนะคะ
ค่ะ
ถ้าโรคทั่วไปก็เป็นหมอเชี่ยวชัย ช่วงนี้ช่วงนี้หมอจะมาสายหน่อยแล้วก็กลับเร็วก็โทรโทรมาก่อนก็ได้
อ๋อโทรปรึกโทรมาสอบถามก่อนได้นะคะ
ใช่ค่ะ โทรมานัดไว้ก่อน เพราะว่าโควิดคุณหมอไม่ค่อย ไม่ไม่ได้เข้ามาเช้าเหมือนเมื่อก่อนปกติ
อ๋อค่ะ ถ้าปกติเปิดนี่ก็จะเปิด
ปกติเขาจะมาเก้าโมง
เก้าโมงนะคะ
ตอนนี้เที่ยง
อ๋อค่ะ ก็เพื่อนๆนะคะ
เที่ยง
อ่า มา มาซื้อขนมก็ได้นะคะ หรือว่าจะมา มาหาหมอก็ได้นะคะ ร้านนี้นะ อยู่ที่เดียวกันค่ะ ตรงสะพานลอยเลยนี่ เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้ลิศฝากร้านขนมปังอบกรอบเอาไว้ด้วยนะคะ หน้าอินทราคลินิกเวชกรรมค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะขอให้ขายดีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะเช่นกันค่ะ ขอให้คนติดตามเยอะๆค่ะพี่
ขอบคุณค่ะ
แสนโอ้เยอะอยู่นะแสนน่ะ
<laughs> โอ้ยน่ากิน
ส่วนมาก ส่วนมากพี่ไลฟ์ทั่วไปเหรอคะ
ใช่ค่ะ ส่วนมากเน้นตลาดกับ Street Food ค่ะ
อ๋อ
ของกินในตลาดอะไรพวกนี้
อ๋อ ตอนนี้มันโควิดก็จะเงียบหน่อยเนาะ
เริ่มเริ่มดีขึ้นมานิดนึงนะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนโหแถวนี้ก็จะต่างชาติก็จะเดินเดินเยอะ
ใช่ใช่ ถ้าช่วงที่ยังไม่โควิดนี่ชาวต่างชาติเพียบนะคะ
ใช่
แถวนี้
แถวนี้ถ้าไม่มีต่างชาติก็คงจบไปเลยแถวนี้
สองปีแล้วเนาะที่เราอยู่กันอย่างนี้นะ
ใช่ เขาอาศัยต่างชาติแถวเนี้ย พอไม่มีต่างชาติก็ ไปเลย
ก็ปลายปีนี้นะคะ ไม่รู้ว่ายังไงสถานการณ์น้ำมาอีกแล้ว
ใช่ค่ะ เดี๋ยวน้ำมาโควิดก็จะมาด้วยนะ
ใช่ค่ะ มาด้วยกันนั่นแหละ
เออ น่าสงสารเหมือนกันเนาะ
น่าสงสารโลก <laughs> น่าสงสารประเทศไทย น่าสงสารคนไทยนี่แหละ
เจออะไรไม่รู้
หนักนะสองปีเนี้ย
ไหนจะโรคไหนจะอะไรนะ
เดี๋ยวพี่ถ่ายตรงนี้นิดนึงน่ากินมากเลยอะ
แต่อย่างว่าภัยธรรมชาติเนาะ
เอาคืนแล้วนะ
ก็ห้ามได้ ธรรมชาติเอาคืน
โดนเอาคืนละ
ธรรมชาติเอาคืน เมื่อกี้เห็นมีป้าปั่นจักรยานขนมเขาก็น่ากินนะ
ตรงไหนอะคะ
แกปั่นไปไหนเราไม่รู้แกจะปั่นจักรยานขาย
อืม
ของแกจะมีหลากหลายชนิดเลย
ขายขนมแนวไหนอะคะ
ใช่ค่ะแต่เป็นพวกบางทีพวกขนมหวาน
อ๋อ อย่างนั้นพี่ก็ถ่ายค่ะ พวกจักรยานรถอะไรริมทางเล็กๆร้านเล็กๆถ่ายหมด
ก็จะปั่นจักรยานขายอะแต่แกไม่รู้แกหายไปไหนแล้ว
ชอบถ่ายแบบนั้นด้วย เหมือนได้ช่วยเขาอะ
ใช่ค่ะ